สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะประกอบเครื่องพิมพ์ 3 มิติด้วยตัวเองนะครับ ผมก็เจอปัญหานะครับ วันนี้งมอยู่ทั้งวันนะครับ เป็นปัญหาที่น่าสนใจมากเลยนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่กำลังจะประกอบเครื่องปริ้น 3D เอง เดี๋ยวมาดูปัญหาเลยนะครับ ปัญหาที่ไม่คาดคิดว่าจะเจอนะครับ ผมกำลังจะต่อบอร์ดนะครับกำลังจะต่อบอร์ด ต่อสายไฟต่างๆนะครับ พวกเซ็นเซอร์ พวก limit switch อะไรเข้ากับ บอร์ดควบคุมเครื่องปรินเตอร์ 3 มิตินะครับ ก็มาเจอปัญหานี้ครับ สิ่งนี้นะครับเราจะเรียกว่าหัว hot end นะครับสำหรับฉีดเส้นพลาสติกของเครื่องพิมพ์ 3 มิติ มันก็จะประกอบไปด้วยตัวทำความร้อนนะครับ ตัวทำความร้อนตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ คือตัวทำความร้อนมันก็จะใส่เข้ามาในตัว hot end ตัวนี้แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัววัดอุณหภูมิ ว่าที่เราตั้งอุณหภูมิไว้อย่างเช่น 200 องศาเนี่ยมันถึงจุดหรือยังนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ปัญหามันเกิดจากตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ ตัวที่มันจะมีน็อตดำๆขันอยู่ตรงนี้ ปรากฏว่ามันช็อตนะครับ มันช็อต มันไปบีบแล้วมันทำให้ช็อตนะครับ เดี๋ยวดูอันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือผมคลายน็อตออกมาแล้ว มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าผมคลายน็อตออกนะฮะคลายน็อตออกเนี่ย พอต่อ สายสัญญาณนะครับสองเส้นตัวนี้ เข้าที่บอร์ดเนี่ย ปรากฏว่าใช้งานได้เป็นปกติก็แสดงว่า น็อตมันไปทับนะครับน็อตมันไปทับ แล้วก็คือทำให้การลัดวงจรขึ้น เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะต้องแก้ไขด้วยตัวเทป กันความร้อนนะครับ เทปที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเทปกันความร้อนสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปพันในตรงส่วนตรงสายตรงนี้นะฮะ พันแล้วก็ค่อยเอาน็อตเนี่ยไขเข้าคืน สำหรับกรณีนี้นะครับ เพื่อนๆที่ประกอบเครื่องปรินเตอร์ 3 มิติด้วยตัวเองนะครับ สิ่งแรกเนี่ยผมอยากจะให้ทำก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไอ้ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิที่หัว hot end เนี่ย ไปเสียบที่ตัวบอร์ด control นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ย อยากจะให้เอามัลติมิเตอร์เนี่ยวัดดูก่อน ว่าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันช็อตหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นบันทึกการประกอบเครื่องปรินเตอร์ 3 มิติใช้งานเองนะครับ แล้วก็เจอปัญหาอะไรนะครับทำคลิปวิดีโอฝากบอกเพื่อนๆนะครับ ที่ประกอบเครื่องปริ้น3มิติด้วยตัวเองนะครับผมถ้าเกิดเจอปัญหาเดียวกันเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งงมเหมือนผมทั้งวันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ